เวลานั่งสมาธิเคยมีอาการวูบสงบคล้ายเหมือนห้องที่เปิดไฟแล้วมีใครมาปิดพรึบมืดลงนะแต่เป็นระยะเวลาสั้นๆรู้สึกกลัวและไม่เข้าใจว่าจะทำอะไรต่อไป นะในเครื่องหมายวงเล็บนะมีครั้งหนึ่งอาการนี้มาพร้อมกับความรู้สึกเหมือนมีอะไรมาวาบอยู่ที่แผ่นหลังด้วยขอให้ มองนะว่าสภาพทางใจนะอาการทางจิตที่อยู่ในระหว่างนั่งสมาธิเนี่ยเป็นสภาพที่มีความชัดเจนกว่าตอนที่เราอยู่ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นถ้าเห็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเลยตกใจเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นปกติในชีวิตประจำวันแต่ถ้าหากว่าเรามีความสามารถจะ มองเข้ามาที่จิตตัวเองนะเห็นว่ามืดเห็นว่าสว่างเห็นว่าใสเห็นว่าทึบนะในระหว่างวันเนี่ยเราจะไม่รู้สึกตกใจมันเกิดขึ้นเป็นปกติมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเวลาที่เกิดความรู้สึกดีใจขึ้นมามากๆบางทีมันมีความรู้สึกสว่างจ้ามันมีความรู้สึกเหมือนโลกแจ่มใสจริงๆแล้วแสงอาทิตย์มันก็ยังเท่าเดิมนั่นแหละนะโลกก็ยังเท่าเดิมนั่นแหละแต่ว่าอาการทางใจนั่นแหละที่มันสว่างขึ้นที่มันมีความตื่นตัวที่มันมีความนะจัดจ้าขึ้นมาตามสภาพของปิติเนี่ย และในขณะที่เราได้ข่าวร้ายหรือว่ามีอาการช็อกนะหุ้นตกหรือว่า ไม่ได้ของขวัญที่ต้องการอะไรแบบนี้นะแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับ ข้างในเนี่ยเหมือนกับโลกมันมืดลงเหมือนกับไอ้สภาพภายในเนี่ยมันยุบตัวลงไปหรือหดตัวลงไปอันนั้นก็เป็นสภาพที่จิตนะมีอาการหดแคบหรือมีอาการมืดขึ้นมาชั่วคราวนะไม่แตกต่างจากไอ้ตอนที่เรานั่งสมาธิสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าในสภาวะของสมาธิเราเห็นชัด แล้วจิตเนี่ยมันไม่มีเรื่องคิดอย่างอื่นมันไม่ได้เห็นอะไรอย่างอื่นมันไม่ได้ยินอะไรอย่างอื่นนะ สภาพมืดบ้างสว่างบ้างมันเลยปรากฏ โดดเด่นนะจนกระทั่งเรารู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเรื่องน่ากลัว จริงๆแล้วถ้าเรานะเริ่มสังเกตจากตอนนั่งสมาธิก็ได้เพราะว่า จิตในขณะนั่งสมาธิเนี่ยไม่ต้องไปเพ่งไม่ต้องไปเค้นอะไรมันมากเนี่ยก็ปรากฏให้เห็นชัดโดยตัวของมันเองอยู่แล้วขอให้คิดซิว่าการนั่งสมาธิคือการฝึกที่จะดูจิต ฝึกที่จะเห็นสภาพทางใจ ที่มีอาการเป็นไปต่างๆนานาเดี๋ยวมืดบ้างเดี๋ยวสว่างบ้างเดี๋ยว มันก็มีอาการมัวมนเทาๆนะไม่มืดไม่สว่างโดยทั่วไปเนี่ยถ้าหากยังมีคลื่นความคิดฟุ้งซ่านอยู่นะก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้สว่างชัดเจนไม่ได้มืดชัดเจนมีแต่อาการมัวๆนะ ก็เราก็ดูไปว่าสภาพจิตมันอยู่แบบไหนพอต่อไปมีอาการมืดลงนะแบบเดียวกันอย่างนี้อีกเราก็จะได้ มีสติรับรู้นะว่าอันนี้เป็นอาการมืดชนิดหนึ่ง ไม่ตกใจไม่แปลกใจ เพราะว่า ตั้งใจดูไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่านั่งสมาธิเนี่ยเราจะไม่ได้เอาความสงบอย่างเดียวแต่เราเอาอาการรับรู้ด้วยว่าสภาพทางใจมีความสว่างแค่ไหนมีความมืดแค่ไหนนะ ที่ตกใจก็เพราะว่าไม่ได้เตรียมใจจำไว้ดีๆเลยนะปรากฏการณ์ทางใจเนี่ยจะไม่ถูกเห็นเป็นเรื่องแปลกเรื่องประหลาดเรื่องน่าตกใจถ้าหากว่าเราเตรียมใจไว้ล่วงหน้าว่าจะดูความเปลี่ยนแปลงมันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปสงสัยนะว่ามันมีความพิสดารหรือว่ามีรายละเอียดในแต่ละครั้งที่ปรากฏอย่างไรเราเอาแค่ สภาพ ที่นะเตรียมไว้ในใจล่วงหน้าเนี่ยว่าสว่างมืดหรือว่าเทาๆนะครับ เห็นมันโดยความเป็นของเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะแล้วก็ จะมีความ มีแก่ใจที่จะไปสังเกตเอาในขณะที่ใช้ชีวิตประจำวันต่อไปด้วย